ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ก่อนอื่นขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่วันนี้สละเวลาอันมีค่ามาตอบกระทู้ถามสดด้วยตนเองในสภาผู้แทนราษฎรนะครับและผมก็เชื่อว่าวันนี้หัวข้อในการตั้งกระทู้ถามเกี่ยวข้องกับระบบการแจ้งเตือนภัยพิบัติแห่งชาติไม่ได้เป็นหัวเรื่องใหม่นะครับที่ผ่านมาประชาชนชาวไทยประสบวิกฤตมาหลายครั้งแล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเราพี่น้องประชาชนได้เรียกร้องต่อรัฐบาลชุดที่ผ่านๆมา มากพอสมควรนะครับแล้วก็ในรัฐบาลชุดนี้ท่านรัฐมนตรีเองก็ออกมา take action เร็วนะครับซึ่งส่วนนี้ผมต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับแต่ว่าวันนี้จำเป็นที่จะต้องมาตั้งกระทู้ถามสดครับเพราะผมเชื่อว่าถ้าวันนี้ท่านรัฐมนตรีไม่สามารถให้ความชัดเจน สามเรื่องหลักๆให้กับพี่น้องประชาชนได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความชัดเจนในกรอบทิศทางการดำเนินงานความชัดเจนในเรื่องของกรอบระยะเวลาซึ่งท่านได้ให้ข่าวไปแล้วบางส่วนรวมถึงกรอบความชัดเจนในเรื่องของการใช้งบประมาณ ผมคิดว่าการดำเนินนโยบายอาจจะไม่ตอบโจทย์ไม่ถูกทิศถูกทางและก็ไม่มีความรวดเร็วเพียงพอในการตอบสนองและก็ป้องกันเหตุร้ายในอนาคตนะครับอย่างแรกครับท่านประธานผมขออนุญาตเท้าความเดิมก่อนที่จะขอตั้งคำถามครั้งแรกแก่ท่านรัฐมนตรีนะครับเข้าใจว่าวันนี้ได้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาชี้แจงในกรรมาธิการ ดี อี ในถึงประเด็นดังกล่าวนะครับก็เป็นที่มาที่ผมได้รับทราบข้อมูลบางส่วนที่วันนี้ก็น่าจะมาตั้งคำถามให้เกิดความชัดเจนกับท่านรัฐมนตรีได้มากขึ้นนะครับในส่วนของภัยที่ผ่านมาครับเราต้องแบ่งแยกภัยที่เกิดผลร้ายต่อพี่น้องประชาชนออกเป็นหลายระดับหลายแบบครับท่านประธานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภัยสึนามิที่ผ่านมาอันนั้นย้อนไปไกลเกือบยี่สิบปีนะครับหรือเหตุกราดยิงโคราชนะครับที่เกิดขึ้นในปีไม่กี่ปีที่ผ่านมา รวมถึงเหตุกราดยิงพารากอนล่าสุด นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราคิดว่าเป็นเหตุ ภัยความมั่นคงหรือว่าเหตุภัยพิบัติร้ายแรงที่ควรจะต้องแจ้งเตือนให้ประชาชนทุกคนรับทราบตรงกันอย่างเช่นถ้าแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟนนะครับถึงแม้เปิดระบบสั่นอยู่เขาก็ต้องได้รับความแจ้งเตือนนะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง อย่างที่สองภัยอย่างอื่นอย่างเช่นภัยด้านสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างเช่นปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราเผชิญมาทุกปีสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแจ้งเตือนให้ประชาชนตื่นตระหนกเกินสมควรอาจจะมีรูปแบบการแจ้งเตือนอย่างอื่นที่เหมาะสมกว่าอย่างเช่นส่งไปเป็น เอส เอ็ม เอส นะฮะก่อนที่ประชาชนจะออกจากบ้าน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมได้ยกตัวอย่างนะครับกำลังจะบอกว่าที่ผ่านมามีภัยพิบัติภัยความมั่นคงนะครับหรือเหตุต่างๆที่ส่งผลเสียต่อพี่น้องประชาชนมาเป็นจำนวนมากแต่รัฐบาลจะต้องมีระบบศูนย์กลางนะครับที่ทำการแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเหมาะสมเหมาะสมในที่นี้ก็คือเหมาะแก่เวลาเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นปุ๊บต้องแจ้งเตือนในปัจจุบันทันด่วนเหมาะกับพื้นที่ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในเฉพาะบางพื้นที่ก็แจ้งเตือนเฉพาะเจาะจงบางพื้นที่ไม่ใช่ว่าต้องแจ้งเตือนให้กับประชาชนทั้งประเทศเดี๋ยวจะ ทำให้เกิดความตื่นตระหนกเกินสมควรอย่างที่สามก็คือเหมาะในเรื่องของรูปแบบครับอย่างที่ผมได้นำเรียนว่าบางอย่างนะครับเหมาะที่ส่งเป็น เอส เอ็ม เอส ได้บางอย่างถึงแม้ประชาชนเปิดระบบสั่นไม่ทันได้หยิบขึ้นมาอ่านก็ต้องได้รับข้อความแจ้งเตือนแบบนี้นะครับซึ่งผมจะขอยกกรณีตัวอย่างจากต่างประเทศสักเล็กน้อยให้ท่านรัฐมนตรีนะครับได้ลองเห็นสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอก่อนที่จะตั้งคำถามครับก็กรณีตัวอย่างอย่างแรกครับเป็นกรณีตัวอย่างของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่ประชาชนรับชมรายการทางโทรทัศน์นะครับแล้วก็มีเรื่องของพายุทอร์นาโดเข้ามาก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับผ่านระบบทางสถานีโทรทัศน์ได้นะครับก็ไม่แน่ใจทางฝ่ายโสตถ้าพร้อมนำขึ้นได้เลยนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมนำเสนอไปก่อนนะครับฝ่ายโสตอาจจะยังไม่พร้อมในการเปิดณตอนนี้นะฮะผมอธิบายคร่าวๆนะครับก็คือประชาชนเนี่ยกำลังรับชมรายการโทรทัศน์ปกติฮะอยู่ดีๆก็จะมีจอดำๆขึ้นมานะครับแล้วก็มีระบบเสียงออด ออกมาทางโทรทัศน์เนี่ยเป็นเสียงแอดแอดแอดแบบนี้นะฮะแล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนบอกเลยประชาชนก็จะสามารถรับทราบรับทราบนะครับภัยพิบัติได้อย่างทันท่วงทีนะครับตัวอย่างที่สองที่ผมจะมานำเสนอนะครับถ้าฝ่ายฝ่ายโสตเปิดได้ทันก็คือระบบการแจ้งเตือนผ่านพวกสมาร์ทโฟนแบบนี้ฮะที่ไม่ได้เป็นแค่ เอส เอ็ม เอส นะครับก็คือสมาร์ทโฟนสมัยใหม่แบบนี้นะครับทุกวันนี้รองรับโปรโตคอลใหม่ๆแล้วที่เมื่อมีการส่งคำแจ้งเตือนออกไปเนี่ยไม่ว่าจะเปิดสั่นก็ตามนะครับประชาชนใส่ไว้ในกระเป๋าไม่ทันหยิบขึ้นมาดูตลอดเวลาก็ตามอยู่ดีๆแล้วมือถือมันจะร้องขึ้นมาดังๆเลยครับแล้วก็มีหน้าจอผิดปกติให้ประชาชนสังเกตได้ว่านี่คือการแจ้งเตือนภัยพิบัติต่างๆจริงๆนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของรูปแบบที่ผมได้นำเรียนไปในตอนต้นว่าต้องมีความเหมาะสมนะครับก็สิ่งที่ผมอยากจะตั้งคำถามต่อท่านรัฐมนตรีครั้งแรกครับอาจจะประกอบไปด้วยสองคำถามด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือผมรับทราบมาว่าในรัฐบาลชุดก่อน นะครับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีแผนยุทธศาสตร์เตือนภัยแห่งชาติด้วยดิจิตอลแบบบูรณาการนะครับที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่งเป็นประธานกรรมการเองนะครับอยากจะสอบถามท่านรัฐมนตรีคำถามแรกครับว่า ท่านสิ่งที่ท่านกำลังจะทำที่ท่านออกมาแถลงว่าจะเสร็จภายในหกเดือนหรือหนึ่งปีนั้นเหมือนหรือแตกต่างกับแผนของรัฐบาลชุดที่ผ่านๆมาอย่างไร ถ้าเหมือนท่านจะมั่นใจได้อย่างไรว่าสิ่งที่ท่านกำลังจะทำใหม่ นะครับภายใต้อำนาจของท่านภายใต้รัฐบาลของท่านจะดีกว่ารัฐบาลชุดที่ผ่านมาซึ่งประชาชนเห็นผลงานแล้วว่าประเทศเรายังไม่มีระบบอย่างที่ต่างประเทศมีได้จริงนะครับหรือถ้าแตกต่างผมอยากจะขอความชัดเจนจากท่านว่าแตกต่างอย่างไรอันนั้นเป็นคำถามแรกนะครับคำถามที่สองในการคำถามในการตั้งคำถามครั้งแรกครั้งนี้นะครับก็คือผมอยากจะให้ท่านนำเรียนให้เห็นถึงความชัดเจนในทิศทางหรือสถาปัตยกรรมระบบครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนไปว่า ระบบที่ดีควรจะต้องเป็นระบบที่เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มตามสไลด์แผนภาพอันนี้นะครับ ตอนที่มีเหตุภัยพิบัติเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าแจ้งเตือนเฉพาะไปยังประชาชนที่มีสมาร์ทโฟนครับสมมุติผมอยู่บ้านผมวางโทรศัพท์ทิ้งไว้ชาร์จไว้ผมกำลังดูโทรทัศน์ แต่ถ้าเป็นภัยพิบัติร้ายแรงจริงๆสถานีโทรทัศน์ก็ต้องตัดภาพครับเพื่อบอกให้ประชาชนสามารถรับทราบได้ ไม่ใช่เฉพาะโทรทัศน์ครับวิทยุด้วยซึ่งประเทศไทยเราก็มีวิทยุชุมชนที่ท่านบอกว่าเป็น location based service บางทีอาจจะแจ้งเตือนไปยังศูนย์วิทยุชุมชนที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆก็ได้ ดังนั้นอย่างที่สองคำถามที่สองที่อยากจะขอความชัดเจนจากท่านครับว่าที่ท่านแถลงข่าวว่า location based service จะพร้อมใช้งานภายในหนึ่งเดือนหกเดือนถึงหนึ่งปีจะพร้อมเป็น cell broadcast ไอ้คำว่า location based service และ cell broadcast นี้รองรับแค่มือถือหรือรองรับทั้ง คลื่นวิทยุโทรทัศน์ทีวีดาวเทียมหรือเคเบิลทีวีอันนี้คือความชัดเจนในเรื่องของสถาปัตยกรรมระบบนะครับก็เป็นการตั้งคำถามครั้งแรกนะครับที่จะส่งผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีเพื่อขอความชัดเจนในเรื่องของทิศทางการดำเนินนโยบายครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นะครับ ขออนุญาตชี้แจงกระทู้ในเรื่องของการเตือนภัยของท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านนะครับที่มีความห่วงใย พี่น้องประชาชนแล้วก็ได้ติดตาม ข่าวคราว ในเรื่องของการช่วยเหลือมาโดยตลอดนะครับผมไปคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องของในรัฐบาลยุคที่แล้วเนี่ย ได้มีการ ดำเนินการเรื่องแผนงานในเรื่องของการแจ้งระบบเตือนภัยนะครับ ผมขออนุญาตได้ได้นำกราบเรียนว่า ในรัฐบาลที่แล้วเนี่ย ได้มีคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับซึ่งเราเรียกว่า คณะกรรมการระดับชาติที่เกี่ยวข้องกับการแจ้งเตือนภัย หรือคณะกรรมการบริหารระบบการเตือนภัยพิบัติแห่งชาติกพชนะครับที่ตั้งขึ้นตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการบริหารระบบการเตือนภัยพิบัติแห่งชาติฉบับที่สองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายเป็นประธาน ส่วนรัฐมนตรีดีอีนั้นเป็นกรรมการร่วมอยู่ด้วยและมีเลขานุการเป็นอธิบดีกรมป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับ ผมกราบเรียนท่านณัฐพงษ์ว่าในเรื่องนี้เนี่ย ในยุครัฐบาลเดิมได้มีการพูดคุยในเรื่องของระบบเตือนภัยแห่งชาตินะครับก็คือเรื่องของระบบ Cell Broadcast ขึ้นมา แต่ครั้งนั้นเนี่ยเข้าใจว่าระยะเวลาที่มีอยู่จำกัด การประชุมอยู่ในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และโครงการดังกล่าวยังไม่ได้เริ่มดำเนินการทำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยหลังจากนั้นแล้วมีเหตุการณ์ที่มีความจำเป็นที่เกิดขึ้นที่สยามพารากอนเนี่ย ผมคิดว่านโยบายเก่าในเรื่องของ Cell Broadcast เนี่ย เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่มารับงานต่อในช่วงนี้นะครับก็จะดำเนินการ ในนโยบายที่ต้องสร้างระบบเตือนภัยที่มีความมั่นคง และก็เชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผมขออนุญาตนะครับได้กราบเรียนท่านประธานแล้วก็ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ระบบมีอยู่สองอย่างตามที่ท่านณัฐพงษ์ได้พูดมาถูกต้องครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือระบบเตือนภัยที่เราเรียกว่า Location Based Service นะครับเป็นการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับในเรื่องนี้เนี่ย ทางกระทรวงได้ทดลอง การส่งนะครับโดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนะครับทั้ง เอ เอส และ True ทดลองปล่อยสัญญาณ เอส เอ็ม เอส เมื่อวันที่ วันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมานะครับโดยยิงสัญญาณไปบริเวณทำเนียบรัฐบาล ในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ทาง เอ เอส นี่ยิงสัญญาณเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ทาง True นี่ยิงสัญญาณเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที แล้วก็ ผลของการดำเนินการนี่ดีทั้งคู่นะครับหมายถึงได้รับสัญญาณชัดเจน แล้วก็สามารถเตือนพี่น้องประชาชนได้ ในระยะยาวนะครับตามที่ท่านได้นำเรียนมาเรื่องของ cell broadcast นะครับขณะนี้ ผมเองได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ให้ดำเนินการเรื่องนี้เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน โดยการได้มีการพูดคุยกับกสทช.นะครับ ในเรื่องของการ ดำเนินการนะครับ ที่ ในระยะยาวจะใช้เวลาถึงผมคิดว่าน่าจะไม่น้อยกว่าหกเดือนแต่ไม่เกินหนึ่งปี นะครับที่ท่านณัฐพงษ์เนี่ยได้กรุณาให้ข้อคิดเห็นว่า ระบบนี้น่าจะครอบคลุมถึงการสื่อสารทุกช่องทางไม่เฉพาะแต่โทรศัพท์มือถือนะครับ แต่หมายถึงว่าต้องมีการแจ้งเตือนไปยัง ผู้ชมทางทีวี สื่อวิทยุและสื่ออื่นๆโดยรวดเร็วนะครับอันนี้ก็คิดว่าระบบนี้เราจะทำให้รองรับทุกช่องทางของการสื่อสารนะครับ แล้วก็ต้องขอเวลาใช้เวลาในการพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วก็ บริหารในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็ขออนุญาตตอบในเบื้องต้นว่าในระยะยาวนั้นเรามีโครงการที่จะทำเรื่องของ cell broadcast นะครับเพราะเป็นระบบที่ สามารถ push ข้อความได้พันกว่าอักษรนะครับลงในโทรศัพท์มือถือแม้กระทั่งปิดโทรศัพท์มือถือนะครับเสียงมันก็จะดังเตือนขึ้นมาได้ นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นระบบที่ต่างประเทศ ได้ใช้ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา หรือในญี่ปุ่นก็ดีในไต้หวันก็ดีในเกาหลีก็ดีและอีกหลายๆประเทศนะครับผมขออนุญาตได้ได้นำเรียน ท่านณัฐพงษ์ในคำถามข้อที่หนึ่งและข้อที่สองไว้เบื้องต้นครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปขอเชิญคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับ ถามเป็นครั้งที่สองท่านมีเวลาแปดนาทีอีกแปดนาทียี่สิบแปดวินาทีครับเชิญครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่ลุกขึ้นมาตอบคำถามสองข้อแรกนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้และเห็นความชัดเจนมากขึ้นจากท่านรัฐมนตรีที่ได้ตอบคำถามก็คือหนึ่งปีในกรอบที่ท่านได้แถลงคือในเรื่องของระบบ Cell Broadcast นะครับซึ่ง เป็นลักษณะที่แจ้งเตือนเจาะจงตามพื้นที่นะครับและก็รองรับเฉพาะในเรื่องของอุปกรณ์มือถือนะครับอย่างเช่นส่งเป็น push notification ที่ท่านได้นำเรียนหรือว่าอาจจะเป็น เอส เอ็ม เอส ไปเข้ามือถือที่อาจจะยังไม่ใช่สมาร์ทโฟนนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับว่า สิ่งที่เราคาดหวังว่าอยากจะให้เป็นระบบแจ้งเตือนภัยพิบัติแห่งชาตินั้นก็คือการแจ้งเตือนไปยังทุกๆช่องทางที่ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือด้วยนะครับอย่างเช่นในเรื่องของสถานีโทรทัศน์หรือสถานีวิทยุต่างๆนะครับสิ่งนี้แหละครับที่ผมอยากจะได้ความชัดเจนในเรื่องที่สองอย่างแรกเมื่อกี้ท่านได้ยืนยันแล้วว่ารัฐบาลมีแนวคิดให้เกิดความชัดเจนในการพัฒนาระบบแจ้งเตือนมีทิศทางที่ชัดเจนว่าจะต้องครอบคลุมทุกเครือข่ายทุกสื่อนะครับแต่ถ้าท่านเห็นตามสไลด์หน้านี้ครับว่าสิ่งที่จะทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นได้เนี่ยมีหลายภาคส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยกันไม่ว่าจากซ้ายสุดคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการส่งภัยแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็นกรมอุตุเองนะครับหรือกรมกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือหน่วยงานด้านความมั่นคงส่งมาที่ระบบศูนย์กลางนี่ผมว่าส่วนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งก็คือส่วนของโอเปอเรเตอร์ส่วนที่สามฮะ ที่ท่านจะต้องวางระบบให้มีการครอบคลุมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์ทีวีดาวเทียมเคเบิลทีวี รวมถึงค่ายมือถือ นะครับซึ่งผมเชื่อว่าหนึ่งปีนี้ทำทุกอย่างนี้ไม่เสร็จแน่นอนซึ่งท่านรัฐมนตรีก็ได้บอกมาแล้วว่าหนึ่งปีนี้รองรับแค่ในเรื่องของ Cell Broadcast นะครับเพราะฉะนั้นความชัดเจนที่ผมอยากจะได้ในการถามครั้งที่สองก็คือเรื่องของกรอบระยะเวลาครับว่าระบบแจ้งเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ นะครับที่ประเทศไทยควรจะมีแบบที่ยกตัวอย่างในสหรัฐอเมริกามีที่เขาเรียกว่าระบบ ไอ พี เอล เอส นะครับหรือว่า Integrated Public Alert and Warning System นะครับซึ่งก็จะเป็นระบบที่รองรับสื่อทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทีวีวิทยุหรือมือถือก็ตามนะครับอยากจะสอบถามท่านรัฐมนตรีครับว่าท่านมีแนวคิดหรือมีกรอบระยะเวลาในการทำให้เกิดระบบแจ้งเตือนภัยพิบัติแห่งชาติคล้ายๆระบบ ไอ พี เอล เอส ของสหรัฐอเมริกาที่รองรับสื่อทุกรูปแบบภายในรัฐบาลชุดนี้หรือไม่อย่างไรถ้าเร็วกว่าอยากจะสอบถามกรอบระยะเวลาหรือว่าถ้าคิดว่าไม่สามารถเสร็จทันภายในรัฐบาลชุดนี้ก็อยากจะได้แผนที่ชัดเจนครับว่าจะแล้วเสร็จภายในกี่ปีครับขอบคุณครับ
ครับก่อนที่ท่านรัฐมนตรีจะตอบผมอยากจะเรียนต่อท่านสมาชิกว่าขณะนี้มีนิสิตคณะรัฐศาสตร์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับจำนวนเก้าสิบท่าน ได้มา ฟังการประชุมของสภาของเราอยู่ชั้นบนนะครับสภาผู้แทนราษฎรขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ต่อไปขอเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ต้องขอขอบคุณในคำถามที่สองนะครับ ท่านถามว่าระบบเนี่ยจะรองรับทุกช่องทางของการสื่อสารหรือไม่ ผมขอยืนยันนะครับว่า ถ้าเราได้พัฒนาระบบสมบูรณ์แล้ว นะครับระบบนี้จะต้องรองรับทุกช่องทาง ตามที่ท่านสมาชิกท่านณัฐพงษ์ได้กรุณาได้แนะนำมานะครับ ส่วนระยะเวลาในการดำเนินการนี้ผมกราบเรียนว่า ในเรื่อง cell broadcast เนี่ยเราเราพูดไว้ว่าภายในหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย ในเรื่องอื่นๆที่ท่านกรุณาได้แนะนำมารวมกับเรื่องสื่อสารทุกช่องทางเนี่ยถามว่าจะเสร็จในรัฐบาลชุดนี้หรือไม่นะครับผมขอยืนยันนะครับว่า จะทุ่มเท นะครับ ในการทำงานในเรื่องนี้เพื่อให้ภารกิจที่จะต้องออกทางทุกช่องทางตามที่ท่านสมาชิกได้แนะนำมาเนี่ยให้สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในรัฐบาลชุดนี้อย่างแน่นอนครับ
ครับก็เชิญคุณณัฐพงษ์ถามเป็นครั้งที่สามครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ วันนี้ได้ความชัดเจนสองเรื่องจากท่านรัฐมนตรีซึ่งผมคิดว่าเป็นการตั้งกระทู้ถามที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเพราะถือว่าเป็นบันทึกในที่ประชุมที่ท่านรัฐมนตรีได้ประกาศมาแล้วนะครับว่าหนึ่งชัดเจนในเรื่องทิศทางทิศทางก็คือจะต้องครอบคลุมการสื่อสารทุกรูปแบบ สองท่านจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำให้เสร็จภายในรัฐบาลชุดนี้เท่านี้ผมก็คิดว่าประชาชนก็อุ่นใจไประดับหนึ่งนะครับส่วนที่สามครับที่อยากได้ความชัดเจนไม่แพ้กัน แล้วก็ขาดไม่ได้ไม่มีทางสำเร็จเลยถ้าขาดเรื่องนี้ก็คือในเรื่องของงบประมาณครับ ท่านประธานครับตอนนี้นายกรัฐมนตรีได้จัดทำเวิร์กช็อปนะครับในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีปีหกเจ็ดที่กำลังจะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรนะครับช่วงเดือนมกราคมปีหน้านี้เหลือเวลาแค่ไม่กี่เดือนนะครับอันนั้นก็คือแหล่งเงินงบประมาณหนึ่งนะครับอีกแหล่งเงินงบประมาณหนึ่งก็คือในเรื่องของกองทุนต่างๆที่อยู่กับกสทช.นะครับดังนั้น หากท่านรัฐมนตรีได้ให้คำมั่นสัญญาและคอมมิชเมนต์ออกมาแล้วว่ารัฐบาลมีแนวคิดที่จะทำให้เกิดระบบแบบนี้ครอบคลุมทุกช่องทางให้เสร็จภายในรัฐบาลชุดนี้ผมอยากจะสอบถามท่านรัฐมนตรีครับให้เป็นสัญญาใจระหว่างกันซึ่งเดี๋ยวสมาชิกทุกท่านห้าร้อยคนก็ต้องตรวจสอบงบประมาณอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แน่นอนว่าหนึ่งแหล่งที่มาของงบประมาณในการจัดทำโครงการนี้ มาจากแหล่งใดระหว่างใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีซึ่งเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะใช้เงินจากกองทุนกสทช.หรือจะเป็นลักษณะของการแบ่งคนละส่วน นะครับก็คือใช้ประกอบกันทั้งสองส่วนก็คือแหล่งที่มางบประมาณอย่างที่สองครับ ถ้าท่านรัฐมนตรีมีแผนที่ชัดเจนแล้วว่า location based service จะเสร็จภายในหนึ่งปีนะครับหรือว่าระบบที่บูรณาการจะเสร็จภายในรัฐบาลชุดนี้ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าณตอนนี้กระทรวงดิจิทัลหรือรัฐบาลเองจะต้องมีการตั้งโครงการคำของงบประมาณนี้เข้ามาอยากจะทราบชื่อโครงการของการจัดทำงบประมาณในส่วนนี้รวมถึงจำนวนเม็ดเงินงบประมาณด้วยครับว่าท่านเอาเป็นกรอบกว้างๆก็ได้ครับว่าปีนี้จะใช้เท่าไหร่ปีหน้าจะใช้เท่าไหร่ครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติผมประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ สองคำถามนะครับว่าเงินงบประมาณในการดำเนินการ ในเรื่องของระบบแจ้งเตือนภัยนี่จะมาจากไหน นะครับผมต้องกราบเรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติว่าในเรื่องนี้เนี่ยผมได้ หารือกับทางกสทช.เบื้องต้นแล้วนะครับแล้วก็จะใช้กองทุนกสทช.นะครับในการดำเนินการ นะครับซึ่งกสทช.ดีแล้วก็ทางโครงข่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ย ทั้งสองหน่วยงานหลักนี่ยินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับส่วนวงเงินงบประมาณที่ใช้นะครับ ขณะนี้ยังไม่ได้ประมาณราคาที่ชัดเจนแต่เบื้องต้นเนี่ย จะอยู่ในระดับ จากการได้พูดคุยกันกว้างๆนะครับคิดว่าน่าจะใช้ไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านบาทจนถึงประมาณ คิดว่าประมาณไม่เกิน ไม่เกินห้าร้อยล้านบาทโดยประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ย ตามที่ท่านสมาชิกมีความห่วงใยนี่ผมจะดำเนินการเรื่องนี้โดยเร็ว นะครับแล้วก็จะใช้เม็ดเงินเนี่ยให้อย่างคุ้มค่าให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างสูงที่สุดครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับ ถือว่า จบกระทู้ถามสด กระทู้ที่สามนะ ก็ต้องขอบขอบคุณทั้ง